จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในจังหวัดกระบี่ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาจำนวนผู้ป่วยมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นทุกวันจนหลายฝ่ายเกรงว่าโรงพยาบาลในจังหวัดกระบี่ที่มีอยู่นั้นไม่สามารถที่จะรองรับผู้ป่วยได้จึงจำเป็นต้องมีโรงพยาบาลสนามเพิ่มเป็นแห่งที่สอง จังหวัดกระบี่โดยพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตรผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่จึงได้มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่และกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบห้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกระบี่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอคลองท่อม บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนบูรณาร่วมกันดำเนินการโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองด้วยเวลาอันจำกัด
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่เองก็ได้รับมอบภารกิจกับจากคณะกรรมการโรคโควิด นะครับจังหวัดกระบี่มานะครับซึ่งจริงๆแล้วมันโดยภาพรวมนะมันก็เป็นภารกิจอยู่แล้วที่ชาวท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งอบจนั้นนะครับเมื่อมีโรคระบาดเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันในการดูแลพี่น้องประชาชน ครับเมื่อมีการสร้างโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองเกิดขึ้น เราเองก็ยินดีครับยินดีที่จะดูแลพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกระบี่ของเรา ถึงแม้ว่า มันจะต้องใช้เวลารวดเร็วนะครับเพียงสามวันสี่วันในการเตรียมการที่จะสร้างโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองนี้ให้สำเร็จ แต่ด้วยแรงใจนะครับที่เรามีต่อพี่น้องประชาชน นะครับ พี่น้องข้าราชการของเรารวมทั้งพี่น้องทหาร ในรอสิบห้าพันหนึ่งนี้นะครับได้ร่วมมือกันนะครับในการร่วมกันทำ นะครับจนวันนี้สำเร็จไปแล้ว นะครับครึ่งหนึ่งนะครับผมว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะนะครับ แต่ก็เชื่อมั่นได้ว่าเราสามารถที่จะเตรียมการรองรับผู้ป่วยโควิดนั้นได้อย่างเต็มกำลัง
องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ภายใต้การนำของนายสมศักดิ์ กิติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ได้เร่งดำเนินการเมื่อได้รับมอบหมายจากทางจังหวัดนอกเหนือจากภารกิจการฉีดยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามโครงการท้องถิ่นกระบี่ร่วมใจต้านภัยโควิด สิบเก้า ตามสถานที่ต่างๆประจำวันแล้วยังได้เร่งดำเนินการระดมกำลังเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรกลลงพื้นที่ภารกิจเร่งด่วนนั่นก็คือโรงพยาบาลสนามกระบี่แห่งที่สองโดยใช้เวลาดำเนินการเพียงสามวัน
ทางอบจกระบี่ก็ได้เริ่มเข้ามาดำเนินการนะครับ ตั้งแต่วันที่วันที่หก นะครับ วันที่หกแล้วก็ ตั้งแต่วันที่ห้านะครับห้าหกเจ็ดนะครับสามวัน หลังจากที่ได้รับมอบหมายจากทางจังหวัดนะครับ ซึ่งงานงานทั้งหมดนะครับที่ได้ดำเนินการเนี่ย ก็ใช้งบประมาณของอบจทั้งหมดนะครับ ทั้งในเรื่องของเริ่มตั้งแต่เรื่องของเครื่องนอนนะครับเครื่องนอนในเตียงเนี่ยเราได้รับการอนุเคราะห์จากบริษัท เอส ซี จี นะครับสามร้อยเตียง โดยการประสานของท่านปลัดสัจพรนะครับซึ่งใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวที่เคยทำงานร่วมกันเนี่ย เขาอนุเคราะห์มาสามร้อยเตียง ส่วนในเรื่องของเตียงในเรื่องของหมอนที่นอนผ้าปูแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆสำหรับผู้ป่วยนะครับอันนี้เราก็ จัดหามานะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ ระบบ สาธารณูปโภคนะครับสาธารณูปโภคนี่ก็ ในเรื่องของการกำจัดน้ำเสียเรื่องของระบบสุขาภิบาลนะครับทั้งหมดนะครับก็ใช้เจ้าหน้าที่ของอบจเครื่องจักรกลของอบจนะครับเข้ามา ดำเนินงานแล้วก็มีการเปลี่ยนแล้วก็สั่งของบางส่วนมาเสริมนะครับให้เป็นไปตามมาตรฐานของทางสาธารณสุข
องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ดำเนินการในส่วนของการปรับปรุงและติดตั้งดำเนินการในส่วนต่างๆประกอบด้วยการขุดบ่อและระบบบำบัดน้ำเสีย วางระบบไฟฟ้าสำหรับผู้ป่วย การปรับปรุงระบบไฟฟ้าซ่อมแซมห้องน้ำห้องสุขาทำราวตากผ้าทั้งนี้เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่จะเดินทางมายังโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ การจัดหาอุปกรณ์ต่างๆประกอบด้วยเครื่องนอนของใช้ส่วนตัวสำหรับผู้ป่วยชุดเครื่องนอนที่นอนหมอนผ้าห่มตู้ลิ้นชักอุปกรณ์ทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าวิทยุสื่อสารระบบวงจรปิดอุปกรณ์สำนักงานเก้าอี้บริการสื่อสารโทรคมนาคมโดยชำระเป็นรายเดือน ยอดผู้ป่วยสะสมในแต่ละวันนั้นมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นหากผู้ป่วยเหล่านี้ได้เข้าทำการรักษาในโรงพยาบาลจังหวัดเชื่อว่าคงต้องเห็นภาพผู้ป่วยล้นโรงพยาบาลสร้างความตื่นตระหนกให้กับหลายๆฝ่ายวันนี้คงเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ชาวกระบี่จะต้องรวมพลังโดยเฉพาะการตั้งสติและพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าไปด้วยกันในการบริหารจัดการเพื่อหยุดยั้งโรคร้ายนี้โรงพยาบาลสนามอาจเป็นหนึ่งในตัวช่วยจำเป็นเพื่อตอบโจทย์ที่จะต่อสู้กับมหันตภัยไวรัสร้ายโควิด สิบเก้า งานประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่รายงาน